น่ารักอย่างนี้มีแฟนนะครับ ไม่มีแฟนผัวไม่ให้มีหรือเปล่าครับ อยากได้หลายดอกไหมครับ
เอาดอกเดียวพอ
ถ้าอยากได้หลายดอกก็มาที่ห้องผมนะครับอันนี้ สองแก้วอีกแล้ว นี่ดอกบัวสำหรับคนมีผัวนะครับบัวสำหรับคนมีผัวนะครับ เอาเก็บไว้เลยนะครับมีผัว
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่หยาบคายและพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนเด็กๆที่รับชมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองน้องถ้าจะดูก็ไปตามพ่อแม่มาดูด้วยไป
จะได้เลยนะจ๊ะ จะได้เลยจ้า มานี่ นี่เดี๋ยวแถมให้เลยมานี่
ค่ะ
เดี๋ยวยิ้มยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มมาก่อนนะเดี๋ยวยิ้มก่อนนี่ เดี๋ยวแถมให้ดอก
ไลฟ์สดเหรอคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วเลือกเลยครับเลือกเลยครับ ได้ ใช่ครับผม น่ารักเงี้ยน่า มีแฟนยังอ่ะ
ยังค่ะ
ไม่มีแฟนเหรอ จะเอากี่ดอกดีวะเนี่ย เอากี่ดอกดี เอาดอกนี้อันนี้แถมให้คนสวยจ้า ขอบคุณค่ะ สาวๆไหนสนใจไหมจ้าสนใจดอกกุหลาบไหมจ้า สนใจไหมจ้าดอกกุหลาบจ้า ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน Let's go. สวัสดีครับผมเฉิ่ม Fin Channel อันนี้ EP 2 นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวผมจะมาขายดอกกุหลาบ1 วัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะมีสาวๆสวยๆในร้านเยอะไหม Let's go ไป ไปไปไปนะครับดอกกุหลาบเราขายดอกกุหลาบนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับลูกค้าเอาสองดอกนะครับ ได้แล้วครับอะไรอย่างนี้มีแฟนนะครับ ไม่มีแฟนผัวไม่ให้มีหรือเปล่าครับ อันนี้กุมภาพันธ์อยากได้กี่ดอกครับ ครับ
10 ดอกเลยได้ไหมคะ
10 ดอกเลยเหรอครับลูกค้าไหวเหรอครับลูกค้า
โตนะดอกโตนะ
เหนื่อยขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับขอบคุณครับ Let's go สวัสดีครับกุหลาบผมสักดอกหนึ่งก่อนได้ไหมครับ ไม่มีแฟน ถ้าไม่มีแฟนซื้อให้ตัวเองก็ได้นะครับ ได้สิ เคยโดนยุงกัดไหม
อยากโดนกัดอ่ะ
อยากโดนกัดเหรอครับอุ้ยหวานเจี๊ยบโอเคครับ ผมให้เลยครับ1 ดอกเย้ น่ารักอย่างนี้ไม่มีแฟนจริงนะครับ ชัวร์นะ อยากได้หลายดอกไหมครับ
เอาดอกเดียวพอ
ถ้าอยากได้หลายดอกก็มาที่ห้องผมนะครับอันนี้ สองแท้แท้หวาน เอาไปเลย ดุกดิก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 โอ้โห ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย ดอกกุหลาบนะครับพี่ชายเลือกแฟนกันนะครับ ขอบคุณครับแฟนพี่น่ารักขนาดนี้พี่ได้แต่ใดมา ไม่ต่อยท้องออกมาเลยใช่ไหมพี่ พี่โหดร้ายอย่างเงี้ยสวยเกิน ขอบคุณครับ
If I keep loving you, your life is get worse and worse. If I look away from you, you will ask generally.
เดี๋ยวโต๊ะต่อไปดูนะครับกูจะจัดให้หนักเลยนี่ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ สวัสดีครับคนสวย อุ้ยมีแต่คนน่ารักกันเลยนะมีแฟนนะครับแฟนนะครับเนี่ยมีแฟนแล้วเหรอครับ ซื้อให้ผม5 ดอกให้ผมกินแก้วหนึ่งเอาได้สิได้สิได้ครับได้ครับ ได้ครับ5 ดอกนะครับ อ๋อ ดอกละ50 บาทนะครับ ครับผม6 ดอกโอเคได้เลยครับ ดอกบัวได้ครับดอกบัว5 ดอกเลยเหรอครับ โอเคโอเคครับ3 4 5เนี่ยอะไรนะ นี่ดอกบัวสำหรับคนมีผัวนะครับบัวสำหรับคนมีผัวนะครับ เอาเก็บไปเลยนะครับมีผัว ได้ผมนะครับโอ้ยเยอะไปไหมเนี่ย จวด ขอบคุณนะครับคนสวยอุ้ย พาไปท้ายนะครับ ผมเพิ่งได้ดอกเดียวเอง แต่ในใจก็อยากได้หลายดอกอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับคนสวยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดอกบัวกัน
อ๋อดอกบัวเหรอครับโอเคได้เลยครับพี่ สองอัน100 บาทครับพี่ อ๋อ พี่ส่งแบบผ้าสวยๆให้แม่นางไปได้ไหมครับ สุดยอดเลยพี่ชาย ว้า ขอบคุณครับ โอ้โห มันจะได้เหรอครับแต่ก็เอานะครับ ชนแก้วครับชนแก้วครับชนแก้วครับพี่ชาย สวัสดี14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของแท้แท้วะ ขอบคุณครับ
Holy moly, moly, moly.
EP 2 จบลงด้วยดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งที่บ้านผมด้วยนะครับ EP นี้ขอบคุณมากครับ และไปติดตาม EP หน้าได้เลยนะครับ ถ้าอยากเห็นผมเป็นอะไร คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย